สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่หมูพาโชคค่ะ ค่ะมองใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวดังเนาะค่ะทางช่องแม่หมูก็จะไปสืบเสาะหาเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเพื่อเสี่ยวไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะค่ะมื้อนี้เราก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่สี่สิบเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ปู่สี่สิบให้ห้าแปดล่างเข่าตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้เราก็มาตามกันเบิ่งอีกเนาะค่ะว่า ปูเพิ่นสิให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปนำกันเด้อค่ะ ว่าปูเพิ่นสิให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ นี่ครับธุรกิจการค้าครับ เฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองมันบ่ครับปู
แม่
ด้านหลังตัวเดียวบ่ได้เบิ่งด้านหลังเมื่อกี้
ครับ ครับมีสามสีนี่บ่ครับปู
มีหลายสีอยู่
มีหลายสีอยู่เนาะครับปูเนาะครับ
ค่ะ
ครับผมด้านหลังครับผมเนาะ
อ่า เดี๋ยวจะพามาตามล่างปูงวดนี่ครับก็มีถามเขามาหลายถึงหลักหน่วยนะครับเนาะครับ นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับท่านใดเนาะครับเนอกอยากจะบูชาก็ติดต่อมาเด้อครับผมครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ทักไลน์ขึ้นเบอร์ไลน์ไปให้ครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองปูวาครับ
บ่าวเฒ่าเพิ่นก็สนใจเหรียญท้าวเวสสุวรรณอยู่เนาะค่ะ
ครับ สวยครับผม
งามบ่ค่ะ
ครับงามงามสวยงามครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม ปูวามีหลายสี ครับ เดี๋ยวถามมาตามตัวเลขน้ำกันครับว่าปู จะให้ล่างตัวใด เนาะครับท่านผู้ชม
อ่าพี่ประหัสคือได้ยินข่าวว่างวดบางหนึ่งได้หลายแสนอยู่บ่ค่ะ
ถือแสนหนึ่งกำไรหมื่นกว่าบาท <laughs>
โอ้ ค่ะ พี่ประหัสมันก็ถือประจำเนาะค่ะ
ลงทุนหลายครับผมลงทุนหลาย
ค่ะ
วิ่งหลายบทวิ่งเจ็ดครับผมเนาะ
โอ้ ค่ะ ดีครับ มาพอกับผีเพิ่นอยู่วัดปูสี่ศูนย์คือกันเนาะค่ะ ปูกำลังเขียนให้ค่ะ
สนใจก็ ติดต่อได้ทั้งประหัตพร้อมด้วยครับท่านผู้ชมครับกับบ่าวเฒ่าครับ นี่ครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับปูวาติดไว้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับผม ครับ
อ้าวสี่ห้าบาทเลย
ล่างเลขล่าง
ปูกำลังเขียนให้ครับผมเนาะ
ครับ
อ้าวสี่หกมาแล้ววันนี้
สี่หกมาแล้ว
สี่หก
สี่หกมาแล้วครับผม
ค่ะ
สี่หก มาแล้วครับผมกับสี่ห้า สามหกครับผม
สามหก
สามหกครับท่านผู้ชม
เก้าหก
เก้าหก
อ๋อ
เก้าหกอีกตัวครับสี่คู่
หลัก หลักหน่วยเป็นหกครับหลักหน่วยเด่นหกครับผม
ครับ
เพราะว่าหามีคู่เดียวครับผมเนาะ หลักหน่วยวิ่งเน้นหกครับผม
ครับ
วันที่สอง
ครับ
สอง
ค่ะ
ผมปู
ครับปู
สองพฤษภา
ลายมือปูงามจ้า เห็นดีไซน์ผมเนาะปูเนาะ เห็นดีไซน์ความครับผมลายมือปู โอ้มันนี่ครับผมสี่คู่ครับผมเนาะ
บ่มีหลักหน่วยให้บ่ปูบ่ได้เน้นหลักหน่วยให้บ่ครับ
เน้นหลักหน่วยคือห้ากับหก
ห้ากับหก
อืมห้ากับหก
ตรงเลขวิ่งเลยเนาะปูเนาะ ครับ
อ่ากับหกที่ปู
วิ่งเลย
แล้วปูครับผมนี่กลับบ่ครับผมนี่
ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับดิ
ไม่ต้องกลับ
แล้วปูครับผมงวดนี้ขึ้นได้หน่อยคู่เถอะครับงวดนี้
เอาแตัตัวเน้นให้
<laughs> แม่นบ่อ๋อครับผมงวดที่แล้วเห็นหลายคู่เนาะครับผมเนาะ งวดนี้ปูก็ให้สี่คู่ครับผมนี่ครับ สี่ห้าที่ปูสี่หกที่
สี่ห้าสี่หก
บ้าสี่มามาอยู่บ่ปู
สามหกเก้า
ซีดิบ่มาดิปู
<laughs> บ่เป็นหยังครับผมเนาะ
ไม่เป็นยัง
อ่าครับผม
มันก็มาแบบนี้
ครับผม ถ้ามากกับสี่ตามครับผมเนาะบ่มากกับพันได้ครับผมนี่ครับ
เอา ครับปูให้ตองวดแล้วเด้อครับล่าง
สี่หก สี่ห้าที่ปู
เอฟซีที่ถามมาครับผมหลักหน่วยครับ หลักหน่วย
สี่ห้าสี่หกที่ปู
ปูยำ หากับหก
คือว่าหลักสิบนี่ หลักสิบเป็นสี่ครับผมเนาะมีสี่มีสามมีเก้าที่ปู
แมน
นั่น
อืม ตอนเด่นเด่นสี่ที่ปูเด่นสี่ เพราะว่ามันมันมีสองตัวสี่หกกับสี่ห้า
เป็น สี่ห้าสี่หกสามหกเก้า
ครับ
อ๋อครับ
ห้าหกเจ็ดมาตัว
ครับ
ห้าหกเจ็ดมาตัว
สามสี่เก้า มาตัว
อืม
มาตัว
สามสี่
สามสี่เก้ามาตัวหลักสิบ
เด็กวิ่งตัวนี้นี่
ครับปู
งวดที่สี่สิบสองเนี่ย
ครับ
มาปู
เด็กวิ่งตัวนี้ งวดที่สี่สิบสอง
ครับ
งวดที่งวดที่ผ่านมามัน
นี่นะ
แปด แปดหกสอง
แปดหกสอง
มาตัว
ครับ
อืม
งวดนี้ห้ากับหกมาตัว
ห้ากับหก นี่ละปูนี่ละสี่หกนี่ละ
วิ่งล่าง
<laughs> บอกกันเชียร์ของผมเนาะสี่หกกับผมเนาะบอกกันเทียร์กับผมนี่ครับ
มันจะเป็นจังซี่
ครับปู
งวดงวดงวดที่แล้วนี่เฮาเฮาเด่นหลักหน่วยคือแปดกับเก้ามันบ่
ครับผมแมน
ครับ
งวดนี้มันสิเป็นห้ากับหก
ห้ากับหกหลักหน่วยปูวาครับผม
ครับ อืม
ห้ากับหกตัวนี้ ห้ากับหกตัวนี้นี่ยังไม่หลุด มันเป็นก็ยังงวดที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ
ครับปู
อ๋อครับผม
ในงวดที่ผ่านมานี่ เฮาเฮาเด่นให้ไว้เจ้าคือ มันเกิด
ครับปู
อืม
หันละ เมื่อเมื่อแปดกับเก้ามาหน่วยราง ถ้าแปดกับเก้าไม่มาจะมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองซื้อเห็นบ่แต่วันท่านในหลุดเลยเนี่ย
ครับ
แปด
ครับ
อืม
กับเก้ามาหน่วย
หลักหน่วยเด้อปู่
เขาเริ่มมาเน้นก็จะไม่ คือตัวนี้เห็นบ่เขาเริ่มมาเน้นตัวเดียวคือแปดตัวเดียว
แม่นครับ
นะ เขาได้เอาหลักสิบมาจับ
ห้าแปดครับผมเนาะ
ครับ
นี่ครับผมงวดที่แล้วปูให้ห้าแปดตรงๆครับผมงวดนี้ครับผมปูบ่นี่
แปดตัวเดียว
ให้เพิ่นแคปหน้าจอครับผม
งวดงวดที่แล้วมันได้ ห้าแปดตัวเดียว
อ่า
แม่นบ่ปู
บัดนี้งวดนี้มันได้สี่คู่
สี่คู่
นะ
อ๋อ
ครับปู
นี่ เด็กไปต้องเสีย
สี่คู่ติปู
ครับ
สี่คู่เน้นเน้น
เอาครับผมแคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม
ครับท่านผู้ชม
นี่ครับ สี่ห้าสี่หกสามหกเก้าหกครับผมเด้อนี่ครับผม
สี่คู่เท่านั้นเด้อครับพี่น้อง
ตรงตรงมาปูบ่กลับเลย
ตรงตรง
ก็มั่นใจแท้
<laughs> ตรงๆไม่ต้องกลับเนาะค่ะ
ห้า ห้ากับหกมาหน่วย
มาหน่วยเนาะปูเนาะ
นั่นวิ่งหน่วย
ถือ ครับ
ห้ากับหกเด้
วิ่งหน่วยห้ากับหกวิ่งหน่วย
ถือว่า หลักหน่วยปูนี่ แม่นเด้อครับท่านผู้ชมครับ
ครับแคปหน้าจอครับผม
งวด งวดที่สี่สิบสอง
อ่างวดที่สี่สิบสอง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเนาะเดี๋ยว
งวดที่
ครับ
ขึ้นเบอร์หน้าจอครับผมเพราะว่าแฟนคลับ ทางช่องถามมาครับผมเนาะ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แนวทางของปูสี่ศูนย์เนาะค่ะ เป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ วิ่งห้ากับหกนะคะ เลขล่างเนาะค่ะ ค่ะ ปูกระจับคู่ให้ไม่สี่ห้า สี่หกสามหกสามเก้าเนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ปูเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ